โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม SUNMar นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสรุปอัปเดตเกม Anime Champions Simulator กันนะครับผมซึ่งเป็นอัปเดตที่ 3 กันแล้วนะครับซึ่งเพิ่งอัปเดตมาเมื่อกี้นี้เลยเดี๋ยวผมจะมาสรุปอัปเดตแบบสั้นๆให้ฟังนะครับผมแล้วก็เอาเฉพาะอันที่มันสำคัญเท่านั้นนะครับผมที่เหลือที่มันแบบว่าที่มันไม่สำคัญผมจะไม่พูดนะครับในคลิปนี้ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็ อัปเดตที่ 3 นะครับก็จะเพิ่มโลกใหม่เข้ามานะครับเป็นโลกของ Hunter x Hunter แล้วก็ raid ใหม่ซึ่งยังไม่มานะผมคาดเดาว่าน่าจะมาพรุ่งนี้หรือเปล่า อันนี้ยังไม่รู้นะครับ แล้วก็จะเป็น quest ใหม่แล้วก็มีกล่อง ซึ่งกล่องเนี่ยผมน่าจะทำคลิปแยกนะครับผมกล่องquest กล่องน่าจะทำคลิปแยกนะครับ แล้วก็ เป็น quirk ใหม่นะผมก็คือ passive ใหม่นั่นเอง อ่านว่า ไม่อยากอ่านดีกว่าเดี๋ยวอ่านมั่ว ก็คือ passive นี้เนี่ยจะระดับเดียวกับBlack Hole เลยนะครับผมก็เป็นระดับที่หายากมากๆนะก็ ลองหากันได้ ตอนนี้ level cap เป็น 110 นะครับผมจาก 100 ก็ประมาณนี้ แล้วก็ passive ใหม่ครับผม passive triple reroll ก็ถ้าจะอธิบายจริงๆ ก็คือสุ่ม 3 รอบต่อ 1 ครั้งนะครับผมก็ราคาอยู่ที่ 399 Robux หรือเพชรอยู่ที่ 27,499 นะครับผมก็ลองไปจัดกันได้ แล้วก็เขาจะปรับมาเป็น auto reroll เนี่ย คือถ้าเรามี buff เก่าอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วเรา auto reroll ไปเนี่ย แล้วเรายังไม่ได้ buff ที่เราต้องการเนี่ย มันก็จะไม่ re buff เราสมมติว่าผมมี Black Hole เงี้ย ผม auto reroll ไป ผมอยากเปลี่ยน Black Hole เป็น buff ใหม่ แต่ไม่ได้ buff ใหม่ แล้วแบบ ชาร์จเหลือศูนย์อย่างเงี้ย มันก็จะกลับมาเป็น Black Hole ให้ ซึ่งอันนี้โกงมากเลยนะครับ ก็ไม่รู้มันจะ nerf เอาออกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็น ก็จะเป็นที่ test DPS นะครับผม ใช่ที่ test DPS แล้วก็จะเป็นการล็อก Godly Mythic ได้ ตอนแรกแม่งไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวผมเอาให้ดูเลย เดี๋ยวหยุดสุ่มก่อนแป๊บนึงนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นแค่ Common Rare Epic Legendary แล้วก็ Mythic ใช่ไหมผม แล้วพอเราติ๊กไอ้ fuse Mythic ไปด้วยเนี่ย มันก็จะ fuse ไอ้ Godly Mythic ไปด้วย แต่ตอนนี้ปรับใหม่แล้วนะครับผมก็นี่แยกออกมาเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วอย่างต่อไปก็จะเป็นUI UI ปรับใหม่นะผมก็จะแสดง buff เลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวปรับนี่เป็นไง มันก็จะแสดง buff เลยอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ต่อไปจะเป็นการปรับ balance ของอัปเดตนี้นะครับเรามาดูกันว่าปรับ balance คืออัปเดตนี้คือการปรับ balance เยอะมากนะครับผมเดี๋ยวผมอธิบายไปเป็นอย่างๆไป อันดับแรกก็คือการ buff harmony ครับผมค่า harmony เผื่อคนไม่รู้จักก็คือเป็นการแบบ สมมุติว่าตัวละครผมเป็นธาตุนี้กับธาตุนี้ใช่ไหมถ้าใส่ด้วยกันเนี่ยมันจะได้ harmony 1อะไรประมาณนั้นครับผมก็ความจริงอยากไปถ้าไปหาข้อมูลเพิ่มก็ไปหาข้อมูลได้ แต่ว่าผม อยากทำคลิปให้มันสั้นๆ ก็คือมัน buff harmony ขึ้นมา ซึ่ง ก็จะมี 20% 45% และ75% damage ซึ่งคือมันเขียนว่า per level ผมยังไม่เข้าใจว่า per level คืออะไร ก็ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ ก็มันจะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ Passive ที่ปรับมาใหม่ก็คือ Giant Black Hole Sniper นะผมเป็นการ buff ขึ้นมาแล้วก็ skill ของ skin ก็เผื่อใครไม่เข้าใจ skill ของ skin ก็คือมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นปะเนี่ยอันนี้ก็ stun time boss damage อะไรประมาณนี้ผม ก็จะปรับ Demonic กับ Perfection นะครับผม buff ขึ้นมานะครับ buff ขึ้นมาให้เก่งขึ้นเดี๋ยวผมให้ดู นี่ประมาณนี้ ดู stat ได้ครับผมดู stat ได้ damage บวก damage 80%บวก attack speed 40% crit chance 12%นะครับผมแล้วก็เป็นDemonic ใช่ไหมแป๊บนึงนะ Demonic ผมมี Demonic อยู่เนี่ยเห็นไหมก็จะ 60%นะครับผม ประมาณนี้ damage 60% crit chance 12% แล้วก็อย่างต่อไป อีก2 skill นะผมซึ่งผมอ่านชื่อไม่ออกเอาง่ายๆคือ2 skill นี้นะครับผมที่ผมชี้เมาส์อยู่ถูก nerf นะผมถูก nerf เดี๋ยวผมเอาให้ดูเลยดีกว่า อันนี้นะครับผมเหลือเท่านี้ เหลือ ability damage เหลือ 20%ตอนแรกผมจำได้ว่า 40%นะครับผมแล้วก็อันนี้ boss damage จำได้ว่า 40%เหลือ 16%นะครับผมก็ประมาณนี้ อย่างต่อไป tower ปรับให้ยากขึ้นครับผมใช่ tower ปรับให้ยากขึ้น แล้วก็หินจะสามารถ drop จากบอสได้มากขึ้นแล้วก็จะสามารถ เวลาหิน drop เนี่ยมันจะประมาณ 1-2 นาที drop ทีนะครับผมสำหรับตีบอสก็สายตีบอสไปด้วยสุ่มไปด้วยก็จะเล่นได้แล้วตอนนี้แบบหา shard ได้แล้วนะครับผมแล้วก็ ปรับใหม่ทีม drop สามารถประสิทธิภาพได้มากขึ้นใครมีทีม drop ไม่ได้ใช้อัปเดตที่แล้วนี่มาใช้อัปเดตนี้ครับผม แล้วก็ go ไปหนึ่ง step แล้วก็ Cosmic กับ Mystic Skin drop ง่ายขึ้นครับผมก็คือ drop ง่ายขึ้น 2 เท่าสำหรับใครที่หายากๆก็อัปเดตนี้ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ อันนี้อะไรนะ อ๋อแล้วก็การ scrap skin นะผมเผื่อใครไม่เข้าใจคือการที่เราเอาของพวกนี้มาย่อย แล้วมันก็จะได้เป็นน็อตมาแล้วเอาน็อตไป re skill ได้เข้าใจไหมมันจะได้มากขึ้นครับผมจากอัปเดตที่แล้วที่เราได้น้อยมากนะครับเห็นไหม คือแบบได้เยอะมากๆเลยดูดิผมย่อยแบบ คือถ้าผมย่อยหมดครั้งนี้ได้เป็นพันนะเนี่ย ก็เอาง่ายๆคือมันได้มากขึ้นนะครับผมประมาณนั้น อย่างต่อไปจะเป็นการแก้ bug นิดๆหน่อยๆนะครับก็จะเป็นแก้ bug anti AFK คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราสุ่ม passive ไปใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่เวลาเราสุ่มไข่ไปใช่ไหมแล้วเรากดคลิกแล้วเราไม่ได้กดคลิกอย่างเงี้ย คือมันก็จะหลุดไปเซิร์ฟปกติ สมมติเราอยู่ในเซิร์ฟวีมันก็จะหลุดไปเซิร์ฟปกติแล้วมันก็จะยืนหน้าตู้นะครับผมแล้วมันก็จะไม่สุ่มให้ แต่อัปเดตนี้เขาบอกว่ามันจะสุ่มให้แล้ว ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เขาเขียนไว้อย่างนี้เนาะส่วนไออันนี้ผมไม่ได้ใส่ใจนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับอัปเดต 13 โอ้ยก็มีประมาณนี้ ส่วน quest อะไรหรือยังไงก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมานะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรลองเม้น เข้ามาได้นะครับ ก็เดี๋ยวพยายามจะตอบให้แล้วกันถ้าผมรู้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เจอกันครับ